สวัสดีครับ เอ็น พี การช่างแยกบ้านตรางสวาย ตำบลดองกระแมด อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ วันนี้ก็เรามาดูนะครับ รถ TFR นะครับ คันนี้เราจะมาทำการถอดถังน้ำมันออกมาทำการซ่อมนะครับ ถังน้ำมันตัวนี้ก็จะถอดยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นถังน้ำมันเดิมๆนะครับ จนน็อตนะครับ น็อตมันผุนะครับ มันหาวิธีถอดยากครับ เราเลยต้องทำการนะครับ เอาไฟตัดออกมาเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการเอาไฟตัดนะครับ ในการเอาไฟตัดครั้งนี้นะครับ เราจะ safety นะครับ ทุกอย่างนะครับ เพราะว่าการไฟไหม้นะครับ ต้อง safety นะครับ เราต้องเอาน้ำครับ ฉีดตามตลอดเลยนะครับ เพราะว่าน้ำมันมันรั่วออกมาข้างนอกนะครับ ถังมันรั่วนะครับ ถังมันผุครับ ตัวนี้น้ำมันก็เยิ้มเต็มนะครับในการที่เราจะเผาไฟนะครับ มันก็อันตรายนะครับ เราต้องมีการเอาน้ำนะครับ มารอฉีดนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้ไฟตัดนะครับ ตัดเอาน็อตนะครับ เบอร์สิบสองนะครับ เพราะว่าเกลียวมันเสียหมดแล้วนะครับ มันผุหมดแล้ว มันเอาออกไม่ได้นะครับ นี่ครับ จะใช้ไฟแรงอยู่นะครับ ในการตัดในครั้งนี้นะครับ ตัวนี้จะเอาออกยากมากเลยครับ เพราะว่าตำแหน่งที่การตำแหน่งนะครับ ในการถอดนะครับ มันยากนะครับ ไม่มีข้างบนก็ไม่มีที่จะเอาออกนะครับ วิธีครับแก้ก็มีแต่ตัดนะครับ หรือไม่ก็ถอดตัวตัวถังรถออกมาข้างนอกนะครับ แต่นั่นจะเป็นการยากนะครับ เราก็เลยต้องทำวิธีนี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้ถอดถังน้ำมันนะครับ ออกมานะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เมื่อเราถอดออกมานะครับ เราก็ต้องทำการล้างนะครับ ล้างเพื่อหาจุดรั่วนะครับ นะครับ ตำแหน่งรั่วตรงไหนนะครับ บ้างนะครับ จุดรั่วนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าทางด้านหน้านะครับ ตรงก็จะเห็นจุดรั่วนะครับ ตอนแรกเห็นจุดรั่วแค่สองจุดนะครับ ตอนที่เรากดน้ำดูนะครับ กดถังลงไปนะครับ ก็จะเห็นจุดรั่วแค่จุดเดียวนะแต่พอเราเอามาขัดนะครับ มาขัดมาปั่นเอาเศษออกนะครับ ก็จะเห็นนะครับ จุดรั่วนะครับ ตำแหน่งนี้รั่วหมดเลยนะครับ รั่วตะคงรั่วตะเข็บนะครับ จะเห็นนะครับ เชื่อมยากนะครับ ติดต่อหาลูกค้านะครับ บอกว่าถังตัวนี้ซ่อมยากนะครับ ให้ลูกค้าเปลี่ยนใหม่ ลูกค้าก็บอกไม่มีงบนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะจัดการซ่อมให้ครับ ในการซ่อมครั้งนี้เราจะใช้นะครับ ตะกั่วนะครับ ในการเชื่อมนะครับ แล้วก็ใช้นะครับน้ำใช้น้ำกรดนะครับ ในการล้างนะครับ เอาสนิมออกก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ตะกั่วนะครับ เชื่อมนะครับ ตัวนี้เชื่อมยากนะครับ เพราะใช้เวลาเกือบชั่วโมงนะครับ ในการไล่ตะกั่วเพื่อให้เข้านะครับ เพราะถังมันผุนะครับ ถังมันเก่านะครับ สนิมมันเยอะครับ ตัวนี้ ครับ ทีนี้ก็เราเอามาเช็ครั่วนะครับ ตอนที่เรา เชื่อมเสร็จนะครับ ในขั้นตอนนี้ก็ถือว่า เราเชื่อมนะครับ เสร็จนะครับ ใช้ได้นะครับ ไม่มีไม่มีรั่วนะครับ เพราะว่าเรา ใช้ตะกั่วนะครับ อัดเข้าไปเยอะนะครับ แล้วก็ ซ่อมให้มันจบเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ใช้ได้เลยนะครับ ทีนี้แล้วก็มาล้างนะครับ ล้างเอาเศษน้ำมันออกนะครับ ล้างเอาเศษน้ำมันออก แล้วก็แล้วก็ล้างน้ำนะครับ ฉีดอีกรอบหนึ่งนะครับ พอเราฉีดเสร็จแล้วครับ เราก็จะเอาไฟเป่านะครับ เพื่อ ให้มันแห้งนะครับ ไม่ได้เป่าจนมันร้อนนะครับ เป่ามันแห้งนะฮะ ไม่ให้มันมีความชื้นนะครับ เพราะว่าเราจะพ่นสีนะครับ ตอนนี้ก็เชื่อมถังน้ำมันเสร็จแล้วนะครับ ท่านใดที่ชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามร้าน เอ็น พี การช่างนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆที่เราทำนะครับ ถึงตอนนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม